โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในกิจกรรมน่าจะเป็นร้านค้าลดราคาหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรกันนะผมก็ลืมแล้วคนดู ก็นะเดี๋ยวผมให้ดูรางวัลทั้งหมดกันเลยดีกว่านะครับผม รางวัลทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับมีเคียว มีชุดนี่นะครับชุด นี่ มีชุดแล้วก็มีรถ skin รถนะครับ ที่หลักๆนะแล้วก็มีท่านะครับ เชโล ท่าเฟียวอ่ะ แล้วก็อันนี้คือโปรไฟล์เนาะ โปรไฟล์ นี่นะครับมีประมาณนี้นะครับของทั้งหมดนะครับ มาผมก็สไตล์ผมอยู่แล้วนะครับผมรวดเร็วทันใจไป85 เปอร์นะครับก็ถ้ามันลดเยอะผมก็แนะนำให้ซื้อของที่มันแพงๆนะครับ ก็ซื้อไปนะครับ ถ้ามันลดเยอะเราก็ซื้อของที่แบบแพงๆนะครับทุกคนแล้วก็เปิดไปเลย แล้วก็หมุนไปอีกนะครับน่าจะเล่นเป็นทุกคนเนาะทุกคนก็คือเราซื้อของชิ้นหนึ่งจะสุ่มฝั่งซ้ายไปเรื่อยๆนะครับซื้อได้ชิ้นแล้วก็มันจะสุ่มฝั่งซ้ายไปเรื่อยถ้ามันหมดมันก็จะรีตู้ใหม่ทั้งหมดนะครับทุกคนเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนี่คือมันได้85แล้วก็ซื้อชุดที่มันแพงๆไปนะครับ นี่ เดี๋ยวเพิ่งเปิดเนี่ยมันก็จะให้เราสุ่มฟรีไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันหมดมันก็จะ reset ใหม่เหมือนเริ่มแรกนะครับ ผมได้80 เปอร์ ก็จะเอาชุดนี้ แล้วก็หมุนไป90 เปอร์90ถ้าเราไม่มีของที่เราถูกใจในนี้เรากดสามารถกด refresh ได้นะครับแล้วก็กดฟรีด้วย2ครั้งแรกนะครับ นี่กดฟรีนะครับนี่แล้วก็มีชุดมาแล้วก็เอาไป เดี๋ยวเพิ่งเปิดนะครับแล้วก็มาสุ่มอีก ได้1เพชรนะครับทุกอย่าง1เพชรนะครับทุกคนขอดูก่อนว่ามีชุดไหนบ้างวะอ๋อเวลาเราได้แล้วมันก็จะเอาออกให้ด้วยเหรอวะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับแต่น่าจะใช่ ของที่แพงสุดคือเคียวเหรอเอาเคียวก็ได้ เอาเคียวนะครับไปแล้วก็ไปอีก80 เปอร์ เอารถไป ไปอีก70 เปอร์นะครับเอาไอซอวอลไป อันสุดท้ายก็70แน่นอน100 เปอร์อยู่แล้วนะครับไม่มีอะไรจะเอาก็ refresh ไป เอาชุดนี้ละกัน ว่า70 เปอร์เอานี้ละกัน เนี่ยมันก็จะ refresh ใหม่นะครับถ้าครบแล้วอุ้ยผมลืมสังเกตลดสูงสุด70ทุกอันเลยนี่หว่าคนดูอย่างต่ำสุดๆอ่ะทุกคนก็จะได้70 เปอร์นะครับทุกคน โอ้คุ้มมานะแต่ก่อนมีเท่าไหร่วะ45ใช่ไหมคนดูต่ำสุดหรือเท่าไหร่วะ แต่ก่อนนะครับทุกวันนี้ต่ำสุดคือ70 เปอร์เลยนะเยอะมากเลยนะครับ แบบนี้ผมได้85นะผมก็จะซื้อชุดนี้ไป นะครับผม ก็ซื้อไปคือชุดที่ตัวเองอยากได้นั่นแหละคนดูถ้าเราแบบยังไม่เจอชุดที่อยากได้ก็ refresh ไปนะครับเผื่อแบบสมมติเราได้1เพชร เดี๋ยวผมลองกันนี่ผมได้85ถ้าผมอยากได้อันไหนผมก็จะกด refresh หาจนเจอนะครับแล้วก็ซื้อไป อันนี้ผมน่าจะเดี๋ยวลองกด refresh ดูเผื่อมีอะไรนะครับ มันจะให้ฟรีแค่2ครั้งนะครับครั้งต่อไปเราจะเสียเพชรในการ refresh ของนะครับทุกคน อันนี้คือปืนอะไรวะ ของทอมสันเหรอผมซื้อเก็บไว้ก่อน5กล่องนะครับ refresh เอ้ยไม่ใช่ refresh ดิสุ่ม ได้80เปอร์ เอา ice wall ก่อน จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็สุ่มไปอีกได้90 90เนี่ยผมไม่มีอะไรอยากได้นะครับผมก็จะกด refresh เดี๋ยวมี ice wall ไออะไรเอ้ยท่านี่ไงท่าผมยังไม่เอาก็จะเอาท่าไป แล้วก็ฟรีไป แล้วก็ชุดผู้ชาย เรื่องเกงไว้ก็ได้ป่ะคนดู แล้วก็ซื้อไปเรื่อยๆครับ ถ้าสิ่งที่เราอยากได้นั่นแหละนะครับถ้าเราครบแล้วไม่มีอะไรอยากได้ก็ไม่ต้องซื้อเด้อทุกคน หน้าเนี้ยเท่ไหมวะไม่เท่ไม่เอาแล้วก็สุ่มไป เผื่อมีอะไรใหม่ๆนะครับที่เราอยากได้นะ ผมก็จะกดสุ่มไปเรื่อยๆให้ทุกคนดูนะครับว่ามีของส่วนมากจะเป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้คือทรงผมอะไรวะ ทรงผมของแม็กซิมเหรอหรือว่าอะไรวะ ผมไม่มั่นใจวะ ซื้อไปเถอะ แล้วก็ฟรีไป โอเคคนดูคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับก็เล่นง่ายๆนะครับก็สามารถมาเล่นได้สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เท่านี้ครับผมไปแล้วบ๊ายบายนะครับ ได้ลืมให้ดูของทั้งหมดเลยนี่ว่ามัวแต่จะไปเนาะคนดูเดี๋ยวผมให้ดูของก่อน ของที่ซื้อมานะครับนี่มีท่านี้ มีรถนะครับ skin รถนะครับไม่มีเอฟเฟกต์ไฟด้วยนะอันนี้ยังมีไฟนะ แล้วก็มีโปรเอ้ยอ๋ออันนี้เป็น banner นะครับ แล้วก็ชุดที่เราได้มาเนาะ นี่นะครับแพ็ค ต่างๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมมาแนะนำแฟชั่น ของแบบนี้ละกันนะครับทุกคน แฟชั่นนะครับ ก็มันก็ไม่ได้เท่ขนาดนั้นนะคนดูเฮ้ยแต่เสื้อมันก็เฟี้ยวดีนะเดี๋ยวผมลองใส่กับกางเกงช้างดู จะเข้าไหมวะ เดี๋ยวขอใส่ เอฟนี่ แล้วก็ นี่ แล้วก็โอ้ยรองเท้าก็เฟี้ยวนะ เชด เชดเฟี้ยวดีนะ ชุดนี้ก็เฟี้ยวอยู่ ได้อยู่คนดูได้อยู่ เชด เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัด โอเคคนดูคลิปนี้เท่านี้จริงๆแล้วครับผมไปจริงๆแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม